เอ หรือว่านะครับนี่จะเป็นชนวนไปสู่การรัฐประหารรอบครั้งใหม่ นี่กองทัพธรรมนี่มาลงเต็นท์แล้วนะครับ นะหลังจากทักษิณโดนปล่อยตัวนะฮะแล้วก็ไปนั่งเซเวย <laughs> ไปใส่ปลอกคอ แม่ นะโอ้นั่งรับลมรับอะไรนะครับอ๋อเราก็ว่าอ๋อทำไมทำไมชาวเน็ตถึงว่าเตรียมให้ลุงตู่เป็นนายกพระราชทานอ๋อมันเป็นแบบนี้เอง นะครับ มันเป็นแบบนี้นี่เองเราก็เพิ่งอ๋อ เพราะว่านะ เออไอ้ทักษิณนี่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะอยู่ยังไงอะถามจริงๆมันจะอยู่ในสังคมยังไงวะมันจะไปเดินห้างยังไงมันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวยังไง นะ เออ นะครับ ใช่ว่าคนมันอันนี้นะ มันจะโดน โดนทน อ่าเขาเรียกว่าอะไร ทนมองหน้าสังคมกันได้ยังไงวะถามจริงๆแต่ สมมติมึงไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะแล้วป้าเขาก็แบบไม่ใช่ ป้าเขาเป็นพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เออ แล้วมึงจะถ้าเกิดป้าเขาไล่ขึ้นมาแล้วมึงจะมึงจะกินยังไงมึงต้องอยู่ในสังคมที่เป็นเสื้อแดงเท่านั้น หรือเปล่า มึงต้องไปกินร้านที่เป็นเสื้อแดงมึงต้องไปหา อะไรกับเสื้อแดงทุกวันนี้เสื้อแดงยังคลั่งอยู่นะ ยังคลั่งทักษิณอยู่นะ เออ คลั่งไม่เลิก นะครับ เออ หรือต้องไปอยู่แถวอุบลแถวอุดรที่เป็นเสื้อแดง <laughs> คนกรุงเทพเนี่ยนะถามว่าก็เป็นด้อมส้มก็เยอะด้อมส้มที่ เอ่อไม่เอาทักษิณก็เยอะใช่ไหม เออ นะครับ เนี่ยกองทัพธรรมก็มาแล้วนะถ้าไม่อันนี้จริงกองทัพธรรมไม่มานะกองทัพธรรมนี่ถือว่า อันนี้เลยนะ คนไปร่วมเยอะนะกองทัพธรรมอะนะครับแล้วจะอยู่ยังไงก็อยู่ไปแล้วก็มีคนก็ประท้วงไป มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความขัดแย้งรอบใหม่หรือเปล่า ที่จะนำไปสู่การรัฐประหาร มันจะอยู่กันยังไงถ้าเกิดว่า ม็อบสองม็อบมาตีกันอีกแล้วจะทำยังไง เออ ใช่ไหมเดี๋ยวม็อบเสื้อแดงก็หนุนทักษิณโอ้โหยิ่งตอนนี้ทักษิณเนี่ยนะ มามีตัวตนแล้วเนี่ยเสือเสื้อแดงก็ยิ่งถนุนใหญ่เลยโอ้โหนะต้องออกมาปกป้องทักษิณต้องออกมาปกป้องทักษิณนะอีกฝ่ายหนึ่งก็ออกมาค้านนี่มันจะเป็นตัวต้นเหตุของความขัดแย้งรอบใหม่หรือเปล่า ดูบรรยากาศประเทศไทยแล้วแบบ มึงนี่เหยียบไปตรงไหนนี่ก็แผ่นดินแบบลุกเป็นไฟตรงนั้นนะทักษิณนะ เหมือนที่ พระ มหาบัวท่าน เคยบอกไว้ไอ้นี่มัน เป็นเปรต นะ ใช้เงิน นรกจะกินกระบาลมันนรกอะไรของ นะ เออมันใช้เงินนรกมันใช้เงินที่โกงมามันจะอยู่ไม่ได้มันจะอยู่ไม่สุขหรอกมึงจะร้อนรนเออ มันเป็นอย่างคำที่ท่านพูดจริงๆมึงอยู่ในประเทศไทยมึงก็อยู่ไม่สุขหรอกมึงจะอยู่แบบร้อนแบบลนน่ะนะอยู่แบบแผ่นดินลุกเป็นไฟอ่ะ เออต้องใช้คำนี้นะแผ่นดินจะลุกเป็นไฟนะ ลุกเป็นคำนี้หรือเปล่า นะ เพราะอะไรมันสร้างความแบบไม่ยุติธรรมขึ้นมาแล้วตอนเนี้ย นะ เออไม่ไม่นอนโรงพยาบาลสักไม่นอนล้นเรือนจำสักวันหนึ่งเนี่ยมึงคิดดูสิ มึงทำได้ไงวะนะ นะมึงสัจจะวาจาจริงผมจะไม่นอนเรือนจำสักวันนึงมึงก็ทำได้จริง ไอ้ไอ้เงี้ยเราทำได้แต่ไอ้เรื่องอย่างอื่นนะไอ้เรื่องโกงจะนำข้าวอะไรเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดอีปูมาอีกโอ้โหลุกเป็นไฟใหญ่เลยนะ ทักษิณกลับแล้วอีปูกลับบ้าง แล้วก็ไม่นอนเรือนจำสักวันโอ้โห นะเออ นี่ยิ่งเอาไปใหญ่เลยนะเออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ